นี้มีหลายสูตรอะไรครับเนี่ยจู่ๆก็เข้าเฉย
เอาฝากฝาก
ครับฝาก Kaniva ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่แบบเขาออกมาใหม่ แล้วก็มีมีตอนนี้มีอาหารสุนัขด้วย ให้คนเลี้ยงสุนัขมาใช้
เออ
Kaniva ได้เหมือนกันนะครับผมและตอนนี้ก็ปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่ใหญ่โตเราเอาน้องๆ BUS สิบสอง คนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็น้องๆทุกคนก็เป็นน้องๆที่รักสัตว์กันเช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเราเอ่อคำนึงถึงคุณภาพจริงๆ แล้วก็อยากจะให้สัตว์เลี้ยงแบบสุขภาพดีจริงๆ ก็ยังไงเอ่อสูตรไหนเหมาะกับสัตว์เลี้ยงคุณก็มาลองดูกันครับผม Kaniva ครับ
เออเลิกเลิกจบแล้วจบจบวงแล้วสี่ปีอ่ะเออ
ตะกี้พูดคือไม่ได้คิดเลยนะคือออกมาจากแบบไม่ได้
ใจเลย
ไม่ได้สมองนะออกจากนี่
เนี่ย
<laughs>
อ่าล่าสุด
อ่ะก็เรื่อง ที่มาวันนี้ก็อยาก
ครับผม
เป็นเจ้าพ่อแล้วเหรอ
จะมาขอเลข
อ๋อ
ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ด เนี่ยมาวันนี้เพื่อวัน เลขเลยนะคะ
แล้วแล้วถ้าเกิดผมบอกไปแล้วผมไปซื้อด้วย มักจะไม่ถูก
อ่า
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
เอ้า ไม่กะให้ผมได้เงินหน่อยหรือไงครับ
เอ้า ก็เธอพูดเองว่าถ้าเธอซื้อด้วยจะไม่ถูกงั้นเธอก็ต้องซื้อไง
มันต้องเว้นไปก่อน ใครจะมีเลขทุกเดือนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
อ่าแต่เซอร์ไพรส์ไหมคะเลขงวดที่ผ่านมามัน
เซอร์ไพรส์จริง ๆ แล้วคือจริงๆแล้วคือผมให้เลขทะเบียนไปใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคือมัน คือใจอะคิดว่าเอ้ยไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ใช่เป็นทะเบียนที่แบบรอรอเราได้ เป็นทะเบียนที่ซื้อ แบบว่ามันไม่ได้แบบมาเพราะแบบเอ้ยดวงเราเหมาะกับเลขนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าหรอกมั้ง
อ่า
แล้วพอได้ก็ ก็หายไปเลยคนที่ได้อะ
เอ้าเขาไม่แบ่งเหรอ
ไม่แบ่งเลยใช่
เออ
ผมไปทวงใน X แล้วนะ
โอ้ย
ว่าแบบใครได้ก็มาแบ่งคนละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์รวมรวมๆกันก็น่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ย
คืองวดนี้ก็เลยไม่ให้เพราะกลัวไม่
เก็บไว้คนเดียว
อ่า
ใช่เก็บไว้คนเดียว
แล้วแล้วถ้าถูกจะโพสต์ไหมคะโพสต์หน่อย
ได้นะฮะ
ถ้าถูกถ้าถูก
ถ้าถูกโพสต์ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมีคนขอแบ่ง
อ่า
<laughs> ไม่ผมผมเป็นคนไม่ซื้อ
อ๋อ
ไม่ซื้อซื้อเล่นไม่เป็นดูไม่เป็นไม่รู้ไม่รู้แบบ
อ่าถูกไม่เป็น
ออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
ลอตเตอรี่ไงต้องซื้อลอตเตอรี่
ใช่ใช่เล่นไม่เป็นจริงๆ
เคยไหมเคยพี่พี่เจเคยซื้อแล้วแบบไอ้นี่ไหม
แม้แต่ลอตเตอรี่ก็ไม่เคยไปอยาก
เคเคยซื้อครับเคยซื้อแต่ว่า
อืม
เอ่อพอรู้ทีไรประกาศไปแล้วทุกที แบบเลยวันไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาหวยออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าแล้วเคยถูกไหม
ก็คือ ไม่เคย เคยแต่แบบบอกเลขคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ถูกอะไรเงี้ยเคยคุณแม่คุณพ่อดีใจแบบถูกหวยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเลขท้ายสองตัวแล้วสลับแล้วไงต่องงครับ
ถ้าสลับไม่ใช่แล้ว แต่ว่าสลับไม่ได้แต่ว่า
สลับ สลับไม่ได้
ถ้าสลับไม่ใช่
สลับอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ลอตเตอรี่
สลับอ่ะ
เอออย่างนี้อย่างนี้
พี่เจดบอกแล้วพ่อแม่ก็เลยลอง
เออไปสลับเลขเอง
เออใช่ใช่
อ๋อ ใช่ไหมเออคือเราได้ เลขมาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปสลับเองแล้วมันถูกใช่ไหมใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
จะอธิบาย
ใช่สิใช่ไหม
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็น เอ็ม อาร์ ที เหรอ
ไม่ได้
เอาไม่เอาไม่
ไม่สนับสนุนอันนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ผมกับแม่ซื้อแล้วแล้วสลับใบกัน
เออ เออ
เออแล้วแม่ถูกของผม
เออ
ใช่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ้ยสลับอะไรไงงงใช่ก็เลยเล่นไม่เป็นใช่
เออ
งงงงงง
แต่ว่าแฟนๆมาขอเยอะไหมคะพอหลังจากที่มีคนถูก
ใช่ใช่หลังจากที่ถูกก็มีอีเวนต์อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาขอเลขกันครับ
เออ แล้วให้ไปปะ
ใช่ ก็ไม่ได้ให้เพราะว่าไม่รู้จะเอาเลขอะไรให้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็แบบก็เลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือทะเบียนรถมันก็มีอันเดียวจู่ๆจะมาเปลี่ยนอีกก็ไม่ใช่
อ่า พี่เจดเราซื้อรถใหม่
เออ จะได้ให้เขา
แล้วเอาเลขมาให้ ยังทันอยู่วันนี้วันที่สิบเอ็ด
ก็เอาเงินที่ ที่ถูกหวยกันนะมาให้ผมเดี๋ยวผมไปซื้อรถใหม่แล้วถ้าทะเบียนออกปั๊บเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง
เออ แต่คนหลายคนก็เลยบอกว่าตั้งสับตั้งตั้งสำนักได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยววันไหนเดินผ่านๆเรามาขูดขาดูครับ เผื่อจะมีเลขออก
แล้วมันจะเจออะไรผมหา ได้เลือด อ่ะ
ครับ
เจ็ดหล่อจัง
อะไรวันนี้พี่มาถามผมเรื่องหวยอย่างเดียวเลย
จริงจริงจริงอยากรู้ พอเห็นแล้วแบบโอ้โหเพิ่งรู้
ไม่เป็นเรื่องอยากรู้ไงเป็นเรื่องระดับประเทศ
เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
สองตัว
ตัวเอาเนี้ยวันนี้จะมาท้าทายว่าคุณนี่คือ
นี่ที่เจอหน้ากันเพราะว่าจะมาขอเลขเลยนะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมมาด้วยดิ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมเอาแบบที่อยากบอกมาเลย
เออ
ตามความรู้สึก เดียวเลยเราจะมาลองท้าทาย
เครียดนะน่ะดูเครียดเนาะ
สิบสอง
เอา ลองลองดู
ไม่คิดอะไรไม่ออกบัสมีสิบสองคน
ชัดเจน
จริงๆ
แน่นะ
จริงๆ
เออเออ
เออจริงๆ
เออเออได้ได้ได้
ครับผม ใช่ครับ
ช่วงนี้คือออกงานหนักนู่นนี่นั่นเลยเราดูแลตัวเองไงคะยังดูแบบวัยรุ่นอยู่เลย
ก็ผมพยายามจะกินอะไรดีๆครับแล้วก็นอนให้เพียงพออะไรเงี้ย
กินน้ำมาแบบไม่แก้ว
กินน้ำวันละแปด
กินน้ำวันละแปดชั่วโมง
แปดแกลลอน พูดเรื่อย
เรื่อยเนาะไปเรื่อย
ไม่เรื่อย
เรื่อยเนาะไปเรื่อย
ไม่ผมก็ก็ก็ถ้ามีเวลานอนก็นอนแหละครับเพราะว่าช่วงนี้แบบที่หนักอ่ะน่าจะเป็นถ่ายซีรีส์มากกว่า แล้วก็ที่หนักกว่าถ่ายซีรีส์คือตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟมันเลิกไม่ได้ก็เลยต้อง เอ่อหาเวลานอนกันครับผม
จริงๆมันเลิกได้นะคะ
ไม่ผมไม่ไม่ผมไม่เห็นทางเลย
เพราะว่า อย่างช่วงที่เราเจ็บเรายังเลิกได้เลยเราก็เลิกได้นะ
อันนั้นมันเจ็บมันเหตุสุดวิสัยครับเราก็ต้องแบบพักแต่ว่าผมถือว่าการตีกอล์ฟมันเป็นอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจ ใช่
แต่ตอนนี้ก็
พรีเซนเตอร์กอล์ฟก็งานเข้า
เข้าได้นะ ยินดีเลย
ชอบมาก
สุดๆอุปกรณ์อะไรที่แบบอยากจะเข้าเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยลงในสายเลือดเลย
ก็จริงๆสายเลือดต่อมาจากพ่อไงคุณคุณพ่อเป็นโปร เป็นโปรตีกอล์ฟเป็นโปร แล้วเขาก็แบบรอว่าสักวันหนึ่งลูกจะตีกอล์ฟ แล้วพอลูกตีกอล์ฟเขาก็เราก็มีเรื่องคุยกับพ่อมากขึ้นครอบครัวก็แบบมีอะไรคุยกันมาก
เคยได้ไปออกรอบกับพ่อบ้าง
เฮ้ยบ่อยครับบ่อย บ่อย
ใครเก่ง
พ่อเก่งกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเก่งกว่าอยู่ ใช่ ตียังไงก็ไม่ถึงไม่ถึงพ่อพ่อตีไกลกว่า
แล้วก็เราจะมาเป็นดาราเนี่ยจริงๆพ่อเคยแบบหวังอยากให้เราเป็นแบบ โปรกอล์ฟไหมอืม
เด็กๆใช่ไหมครับ ก็เด็กๆลูกทุกคนจะโดนจับเรียนจับจับไปซ้อมกอล์ฟหมดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นนักกอล์ฟแต่ว่าเขามาเป็นโปรตอนตอนตอนโต อารมณ์ประมาณว่า พอเขาวัยรุ่น พอแบบสามสิบกว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาตีกอล์ฟแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเงี้ยแหละครับแล้วเขาก็แค่แบบท้าทายตัวเองไป turn pro แล้วมันก็ติดเลย
เอาเราเอาไบเบิลไปเป็นลูกศิษย์พ่อไหมล่ะเพราะว่าน้องยังตีไม่ค่อยเก่ง
เขามีโปรของเขาอยู่ใช่คุณพ่อผมเขาเป็นเป็นโปรแข่งไงเขาไม่ได้เป็นโปรสอน
อ๋อ แล้วพ่อยังแข่งอยู่
ใช่ มีบ้างครับมีบ้างใช่ก็เป็นแบบ เออผมว่าจริงๆเมื่อกี้กลืนอยู่
คือเลยเหรอคะ
กลืนผมเข้าไปเถอะครับ
เออเอาเมื่อกี้เห็นคุณจะชอบคล้ายๆว่าเป็นแบบพี่ยงแล้วต้องเป็นคุณเลยนะ
ใช่
เออ แล้วเมื่อกี้ไงแบบเป็นพี่ยงแล้วก็เป็นแบบไม่เก่ง
<laughs> ก็ถ้าไล่ตามอาวุโสก็ก็เถียงไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ไม่แต่เราดูเด็กสุดอยู่นะ ตอนยืนกับน้องๆอ่ะ
ใช่ไหมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้เชื่อ
<laughs> เชื่ออยู่แล้วครับ เชื่ออยู่แล้ว
ทำทำท่าแมวหน่อยทำท่าแมวที่น้องเขาทำ
เออ
ไง
ต้องมีท่านี้แมวแมว
หูแม่พี่หูเราเนี่ย
เอออายุสิบแปดสิบเก้าวะ
เออน้องปอมาเอง
เออ
เต้นไหวไหมคะเต้นไหวไหมคะ
ไปแล้วฮะ
เต้นไหวไหม
ไม่ค่อยแล้วครับ <laughs> เอวเอวยังได้อยู่แต่ว่าหลังไม่ค่อยได้แล้ว
เอวยังได้อยู่ไหมเออ
เอาเป็นว่าฝาก Kaniva หน่อยค่ะนี่
ครับผมก็ฝาก Kaniva ด้วยครับ ก็ตอนนี้มีหลายสูตร อะไรครับเนี่ยจู่ๆก็เข้าเฉย
เอาฟังฟัง
ครับฝาก Kaniva ด้วยนะคะตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่แบบเขาออกมาใหม่ แล้วก็มีมีตอนนี้มีอาหารสุนัขด้วย ให้คน เลี้ยงสุนัขมาใช้ Kaniva ได้เหมือนกันนะครับผมและตอนนี้ก็ปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่ใหญ่โตเราเอาน้องๆ BUS สิบสอง คนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็น้องๆทุกคนก็เป็นน้องๆที่รักสัตว์กันเช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเราเอ่อคำนึงถึงคุณภาพจริงๆ แล้วก็อยากจะให้สัตว์เลี้ยงแบบสุขภาพดีจริงๆ ก็ยังไงเอ่อสูตรไหนเหมาะกับสัตว์เลี้ยงคุณก็มาลองดูกันนะครับผม Kaniva ครับ
เออเลิกเลิกจบแล้วจบจบวงแล้วสี่ปีอ่ะเออ
ตะกี้พูดคือไม่ได้คิดเลยนะ คือออกมาจากแบบไม่ได้
ใจเลย
ไม่ได้สมองนะ ออกจากนี่
เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อาล่าสุด
อ่ะเรื่องเรื่อง ที่มาวันนี้ก็อยาก
ครับผม
เป็นเจ้าพ่อแล้วเหรอ
จะมาขอเลข
อ๋อ
ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ก เนี่ยมาวันนี้เพื่อวัน เลขเลยนะคะ
แล้วแล้วถ้าเกิดผมบอกไป แล้วผมไปซื้อด้วย มักจะไม่ถูก
อ่า
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
เอ้า ไม่กะให้ผมได้เงินหน่อยหรือไงครับ
ก็เธอพูดเองว่าถ้าเธอซื้อด้วยจะไม่ถูกก็เธอก็ คืออะไร
มันต้องเว้นไปก่อน ใครจะมีเลขทุกเดือนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
อ่าแต่เซอร์ไพรส์ไหมคะเลขงวดที่ผ่านมามัน
เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วคือจริงๆแล้วคือผมให้เลขทะเบียนไปใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคือมันคือใจอะคิดว่าเอ้ยไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ใช่เป็นทะเบียนที่แบบรอรอเราได้ เป็นทะเบียนที่ซื้อ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมาเพราะแบบเอ้ยดวงเราเหมาะกับเลขนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าหรอกมั้ง
อ่า
แล้วพอได้ก็ ก็หายไปเลยคนที่ได้อะ
เขาไม่แบ่งเหรอ
ไม่แบ่งเลยใช่ ผมไปทวงใน X แล้วนะ
โอ้ย
ว่าแบบใครได้ก็มาแบ่งคนละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์รวมรวมๆกันก็น่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ย
คืองวดนี้ก็เลยไม่ให้เพราะกลัวไม่
เราแอบกักหรือเปล่า
เก็บไว้คนเดียว
เนี่ย
อ่า
ใช่เก็บไว้คนเดียว
เราเราถ้าถูกจะโพสต์ไหมคะโพสต์หน่อย
ได้นะฮะ
ถ้าถูกถ้าถูก
ถ้าถูกโพสต์ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมีคนขอแบ่ง
อ่า
<laughs> เตรียมมาด้วยดิ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมเอาแบบที่อยากบอกมาเลย
เออตามความรู้สึกเอออยาก
เดียวเลยเราจะมาลองท้าทายระบบดู
เครียดนะน่ะดูเครียดเนาะ
สิบสอง
เอา ลองลองดู
ไม่คิดอะไรไม่ออกบัสมีสิบสองคน
ชัดเจนเอาไม่แน่นะ
จริงๆ จริงๆ
เออเออ
เออจริงๆ
เออเออได้ได้ได้
ครับผม
พี่เจขา
ใช่ ครับ
ช่วงนี้คือออกงานหนักนู่นนี่นั่นเลยเราดูแลตัวเองไงคะยังดูแบบวัยรุ่นอยู่เลย
ก็ผมพยายามจะกินอะไรดีๆครับ แล้วก็นอนให้เพียงพออะไรเงี้ย
กินน้ำมาแล้วแบบไม่แก้ว
กินน้ำวันละแปด
กินน้ำวันละแปดชั่วโมง
แปดแกลลอน <laughs> พูดเรื่อย
ไปเรื่อยเนาะไปเรื่อย
ไม่ผมก็ก็ก็ถ้ามีเวลานอนก็นอนแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้แบบที่หนักอ่ะน่าจะเป็นถ่ายซีรีส์มากกว่า แล้วก็ที่หนักกว่าถ่ายซีรีส์คือตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟมันเลิกไม่ได้ก็เลยต้อง เอ่อหาเวลานอนกันครับ
จริงๆมันเลิกได้นะ
ไม่ผมไม่ไม่ผมไม่เห็นทางเลย
เพราะว่า เห็นช่วงที่เราเจ็บเรายังเลิกได้เลยเราก็เลิกได้
อันนั้นมันเจ็บมันเหตุสุดวิสัยครับ เราก็ต้องแบบพัก แต่ว่าผมถือว่าการตีกอล์ฟมันเป็นอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจ ใช่
แต่ตอนนี้ก็
พรีเซนเตอร์กองพ่อนะ
เข้าได้นะ ยินดีเลย
ชอบมาก
สุดๆ อุปกรณ์อะไรที่แบบอยากจะเข้าเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยนะลงในสายเลือดเลยเหรอ
ก็จริงๆสายเลือดต่อมาจากพ่อไงคุณคุณพ่อเป็นโปร เป็นโปรตีกอล์ฟเป็นโปร แล้วเขาก็แบบรอว่าสักวันหนึ่งลูกจะตีกอล์ฟ แล้วพอลูกตีกอล์ฟเขาก็เราก็มีเรื่องคุยกับพ่อมากขึ้นครอบครัวก็แบบมีอะไรคุยกันมากขึ้น
เคยได้ไปออกรอบกับพ่อป่ะ
เฮ้ยบ่อยครับบ่อยครับใช่บ่อย
ใครเก่ง
พ่อเก่งกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเก่งกว่าอยู่
มีมีข้อมีสอง
ใช่จริง ตียังไงก็ไม่ถึงไม่ถึงพ่อ พ่อตีไกลกว่า
แล้วก็เราจะมาเป็นดาราเนี่ยจริงพ่อเคยแบบหวังอยากให้เราเป็นแบบ โปรกอล์ฟไหมเออ
เด็กๆใช่ไหมครับ ก็เด็กๆลูกทุกคนจะโดนจับเรียนจับจับไปซ้อมกอล์ฟหมดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นนักกอล์ฟแต่ว่าเขามาเป็นโปรตอนตอนตอนโต อารมณ์ประมาณว่า พอเขาวัยรุ่น พอแบบสามสิบกว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาตีกอล์ฟแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเงี้ยแหละครับ แล้วเขาก็แค่แบบท้าทายตัวเองไป turn pro แล้วมันก็ติดอะไรเงี้ย
เอาเราเอาไบเบิลไปเป็นลูกศิษย์พ่อไหมล่ะเพราะว่าเรายังตีแบบไป
เขามีโปรของเขาอยู่ ใช่ คุณพ่อผมเขาเป็นเป็นโปรแข่งไงเขาไม่ได้เป็นโปรสอน
อ๋อ ตอนนี้พ่อยังแข่งอยู่ไหม
ใช่ มีบ้างครับ มีบ้าง ใช่ ก็เป็นแบบ activity เขาเขามีความสุข
อ่ะพี่เจษ
อ่ะ
ครับ
เห็นเราวีนขนส่งยังไงได้ของหรือยัง
อ่ะ
วิ่งขนส่ง
ยังวีนขนส่งค่ะ
ได้แล้วอีกวันหนึ่งได้เลย
จริงเหรอ
เออ
ใช่
ก็ขี้วีนนะ
เนี่ย
เออ
คือเรารอนานแค่ไหนก่อนที่เราจะโพสต์
อุ้ย อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ คือไม่หรอกมันเป็นของที่พี่ผมส่งมาจากอเมริกา แล้วผมกลัวหาย แล้วผมติดต่อแล้วมันติดต่อไม่ได้ หมายถึงว่าติดต่อแล้วก็ไม่มีอะไรอัปเดตอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เออ หรือเราลองทางนี้ดูวะ
ไม่แปลว่าจริงๆคือลองมาหลายหลายทางก่อนที่จะโพสต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองหลายทางแล้วครับ ใช่ แต่ว่าพอเออปุ๊บอีกวันหนึ่งได้เลย
เร็วสุด
เร็วเลยใช่ ตอนแรกจริง ๆ วันนั้นจะไปหาที่โกดังจริงๆนะ
คือตอนที่เราโพสต์ว่าแบบโกดังอยู่ไหนคือเราจะไป
จะไปจริงๆใช่ครับ จะไปจริงๆจะไปคุยคุยคุยกอง
จะไปคุยเองเลยเหรอ
ใช่กองพัสดุเลยอ่ะ
ไม่แล้วตอนแรกเขา
แสดงว่าเขา
<laughs> ไม่แบบแล้วตอนแรกที่เราติดต่อเขาไปอะว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ของนะของมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราได้รับการตอบรับจากเขามายังไง
ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตามให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้อัปเดต เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะหรืออะไรยังไง เราก็เลยรู้สึกว่า
อ่าอ่า
เออ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นอะไรเงี้ยครับ
เออก็คือลองโพสต์ดู
ใช่ ก็เลยลองดูลองดู
เพราะว่าคนที่โกดังอาจจะไม่รู้จักเจษ เจษฎ์พิพัฒน์
เป็นไปได้หรือเขา
เออแต่ถ้า
เออ
อาจจะไม่เล่น X ก็ได้
รู้จัก เออ
หรือเขาอาจจะแบบ
อ๋อเขาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่คือมันมันไม่ใช่อะไรหรอกมันแค่แบบ เราเราอยากคือผมอยากรู้ที่โกดัง
อ่า
เพราะผมไป search เน็ตมา แล้ว แล้วเขาบอกว่า เออ ถ้าเกิดว่าตามแล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเขาไม่โทรกลับมา คุณบุกไปที่โกดังเลย
อ่า
อ่า
ในในในพี่กูพี่ Google เขาบอกว่าว่าอย่างนั้น ผมก็เลย หาที่โกดังไม่เจอสักที ก็เลยให้แฟนๆช่วยหาที่โกดัง
แล้วหาเจอไหม
อ๋อ
เจอ
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของเราเลยไหมคะ
แต่แต่
ครั้งแรกครับ แต่ไม่เคยแต่ไม่ได้ไป
เออกำลังจะบอกว่าแต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
แต่มันได้ของมาก่อนไง ถ้าไม่ได้ของเราอาจจะไป
แล้วเขาติดต่อกลับมาไหมพอ
ไม่มีครับไม่มี
ได้ของแล้วก็คืออ่ะเขาก็ส่งให้เรา
เขาก็ส่งมาให้เลยใช่
ถ้าเขารู้ว่าเป็นเจดนะเขาจะไม่กล้าลืมเลย
เออ
เป็นไม้กอล์ฟ
อ๋ออย่างนั้นเลย
เป็นประชาสัมพันธ์ของเราด้วย
เป็นใช่ <laughs> พี่
เออ ของรักเลยเนาะ
ไม่ ใช่ แล้วเขาส่งพี่เขาส่งมาจากอเมริกา แบบมันขึ้นลงขึ้นเรือมาแล้วก็กลัวว่าแบบมันจะหายมันจะ
หาย
ชำรุดถ้าทิ้งไว้นานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อตอนโพสต์ไปแฟนๆก็แบบว่าช่วยกันว่าแบบเออไปทำยังไง
แฟนๆก็ช่วยหาโกดัง เพิ่งรู้ว่าแฟนๆแฟนๆคลับเป็นนักสืบก็วันนี้แหละ
เออ
เพิ่งรู้ ใช่ ไม่คิดว่าจะหาที่เจอก็เจอจริงๆ เจอภายในห้านาที
จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องอ่าเขาเรียกนะ search ใน Google ก็ได้แค่คุณเข้าไปใน X แล้วบอกแฟนๆคุณ
ใช่ครับ
แฟนๆคุณก็จะทำให้คุณหาได้ทุกอย่าง
นี่ไง
หลังจากนี้ผมหาอะไรไม่เจอหรือว่าผมสั่งสงสัยอะไรผมไปถามแฟนคลับดีกว่า
อ๋อ
เออ
ไม่ต้องพึ่งอากูละ
ดีกว่า อากูก็เดี๋ยวลองอากูก่อน ถ้าอากู
อ่า
ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแฟนคลับ
แล้วพอได้มานี่ก็คือของเคสนี้ไม่มีช
โอเคดีครับ โอเคดีปลอดภัยดีครับใช่
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับอ๋อ ไม่ไม่ใช่พี่โอเคนะครับ <laughs> ถามผมโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจหล่อมากขอเสียงหน่อยค่ะ
<laughs>